สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ รัฐบาลมีมาตรการออกมาให้กับพี่น้องในการแจกเงิน ห้าพัน บาทอีกแล้วค่ะ สิทธิ์ที่จะได้รับในครั้งนี้ หนึ่ง ล้านสิทธิ์เท่านั้นเองนะคะ ส่วนคุณสมบัติของคนที่จะได้รับก็คือ มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป แล้วก็มีสัญชาติไทย ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามข้อมูลข่าวสาร เรื่องราวดีๆ การรับเงิน ห้าพัน ในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
หลังจากที่มีข่าวออกไปในการเยียวยา ห้าพัน บาท ซึ่งทางรัฐบาลจะมีมาตรการออกมาจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และก็มีสัญชาติไทยในส่วนของคุณสมบัติจะได้รับ นั่นก็คือการแจกเงิน ห้าพัน บาท โดยจำกัดสิทธิ์อยู่ที่ หนึ่ง ล้านสิทธิ์นะคะคุณผู้ชม และใครจะได้รับบ้างเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะ และจะมีการชงเข้าครม.เร็วที่สุดวันไหน อาทิตย์ที่เท่าไหร่ แล้วก็สัปดาห์ไหนด้วยนะคะ ในส่วนของการแจกเงินนะคะก็คือ ห้าพัน บาท มันคืออะไร หลายๆคนสงสัย ทำไมจะต้องมีการแจก ห้าพัน บาท ในเมื่อตอนนี้โครงการคนละครึ่งโครงการเราชนะ รวมไปถึงโครงการของเกษตรกรยังคงมีอย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่งมสามสิบสามเรารักกัน และ ห้าพัน บาทมาจากไหน มาติดตามข้อมูลกันค่ะคุณผู้ชม การแจกเงิน ห้าพัน บาทมันคืออะไร คือโครงการททท.ก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็คือเที่ยวด้วยกันนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการเดินหน้าแล้วก็ปรับแผนฟื้นฟูในการทัวร์เที่ยวไทย เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศด้วยนะคะ ซึ่งจะเตรียมกำหนดการมาตรการโครงการต่างๆ โดยจะเข้าที่ประชุมศูนย์บริการสถานการณ์เศรษฐกิจและสบคในสัปดาห์หน้าแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเป็นช่วงสงกรานต์นะคะ ทัวร์เที่ยวไทยเนี่ยแจกเงิน ห้าพัน บาทให้กับคนจำนวน หนึ่ง ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ก็คือคนที่จะได้รับก็คือต้องมีคุณสมบัติอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แล้วก็มีสัญชาติไทยด้วยค่ะ และโดยมีการจ่ายแพ็กเกจการท่องเที่ยวหลักหมื่นก่อนนะคะ รัฐจึงจะช่วยสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่เกิน ห้าพัน บาท เมื่อได้สิทธิ์จึงเป็นต้องใช้แอปเป๋าตังค่ะ ไม่ใช้จ่ายผ่านบริการทัวร์ที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีอายุใช้สิทธิ์ของโครงการทั้งหมด สาม เดือน ซึ่งเป็นเรื่องราวดีๆ ห้าพัน บาทนี้ได้รับถึง สาม เดือนเลยนะคะคุณผู้ชม โดยโครงการนะคะคุณผู้ชมได้ชงเข้าครม.ในวันที่
ชม
เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงว่าในการประชุมครม.ยังคงไม่เห็นชอบในส่วนของการขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกันในส่วนของเฟสสาม เพราะว่าเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามเนี่ยค่ะ ตามที่ททท.เสนอเข้ามานะคะ เพื่อจะเพิ่มสิทธิ์จองห้องพัก สอง ล้านห้องใหม่นะคะ หลังจากจำนวนสิทธิ์จองห้องพักอยู่ที่ หก ล้านห้องเดิมจากเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสองหมดไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์ห้องพักไปจนถึงเดือนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ปรับเปลี่ยนจากเดิมนะคะ ทททททเคยอยากให้ขยายโครงการนี้ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับระยะเวลาสิ้นสุดนะคะของพรกเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาทด้วย เนื่องจากว่าต้องเผื่อระยะเวลาไว้เป็น สอง เดือน แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่อนุมัติเลยนะคะ ต้องรอเข้าครม.ในสัปดาห์หน้ากันอีกครั้งหนึ่ง เรามาลุ้นกันนะคะว่าเฟสสามเราเที่ยวด้วยกันรับเงิน ห้าพัน บาทจำนวน หนึ่งล้านสิทธิ์ จะได้เข้าครม.และจะเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้ด้วยหรือไม่ มาติดตามข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ